พามาชมภายใน Mercedes-Benz ครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ปิดพัดลมปุ๊บเท่ากับปิดแอร์นะครับ เปิดพัดลมปุ๊บนะครับเท่ากับเปิดแอร์นะครับ เบอร์3นะครับ ก็หลายอย่างเลยครับเหมือนกับรถญี่ปุ่นนั่นแหละครับ สัญลักษณ์เดียวกันนะครับ เครื่องเสียง อันนี้ก็จะมีเราเรียกว่าอย่างเนาะ แอมบ่นะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับไม่ถนัดเกียร์ออโต้นะครับES อะไรทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ memory 3จุดนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า memory 3จุดแอร์แบ็กคู่แอร์แบ็กเท่าไหร่เนาะ แอร์แบ็กผมก็ไม่รู้เลยรุ่นนี้นะครับอันนี้ก็แอร์แบ็กนะครับข้างๆเลยนี่ก็แอร์แบ็กแอร์แบ็กกี่ลูกเนาะเข้ารถคันนี้โอ้เพิ่งได้ซื้อมาครับยังไม่รู้จักเลยนะครับ ครั้งแรกที่เล่นรุ่นนี้ครับ ปกติแล้วผมจะเล่นแต่ W124 นะครับ อันนี้โอเคเลยนะครับ มีประกันชั้น 3 นะฮะ ไหนอีกหน้าจอนะครับแอร์ ทำงานนะครับอุณหภูมิปกติครับ 80 องศา น้ำมันอยู่ 1 ใน 5 รอบปกตินะครับ ประมาณ 600-700 รอบนะครับ รอบปกตินะครับ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 41 องศานะครับ อุณหภูมิภายในอยู่เนี่ยฮะแอร์ปรับอยู่ที่ 25 นะฮะ ตำหนิมีรอบคันนะครับเพราะรถอายุ 20 ปีครับตำหนิมีเยอะเลยนะครับ แต่โดยรวมสวยครับ